นี่ล่ะ ตัวนี้สีดำราคาสองล้านแปดแสนเก้าสิบเก้าพันหับประกันตัวเครื่องหนึ่งปีเลย
อันหนาวอะพี่ อืม แล้วเอ้าคือเขินเนาะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะโดย <laughs> อามื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญตาก็คือแหละพี่น้องเอ้ย สาวบุญตาสิเดินทางพาน้องผู้เพิ่นไปเบิ่งโทรศัพท์เนาะว่าสิซื้อมีผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละสิซื้อโทรศัพท์ให้ทางน้องอาผู้ สาวบุญตาก็เลยอ่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะว่า น้องเพิ่นบ่มีโทรศัพท์อยากให้น้องได้คือหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย ก็ สิพาน้องเพิ่นไปซื้อโทรศัพท์ตลาดเซโนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเค ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยโดย อ่ะโอเค พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เราก็พาน้องอ่า ปูมาซื้อโทรศัพท์ ตอนนี้กำลังสีเลือกสีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสบายดีเด้อทางแม่ค่ะ
สบายดี
<laughs> โดยอ่ะสบายดีทางนี้ก่อน สบายดีล่ะ
สบายดี
โดยก็มีหลายสีเนาะหลายราคาบ่
ตัวนี้เป็น vivo ออกมาใหม่ได้ล่ะครับ
อื
ก็ได้
ม อืมวีโวมาใหม่มาพี่น้องล่ะ
แม่น
เอาแนะนำนิดไหม
ตัวนี้จะเป็น vivo อัน
ได้เป็นราคาประมาณเท่าใด
ตัวนี้จะเป็นราคาเริ่มต้นของ
นี่ของ
vivo เลย ราคาเริ่มต้นแม่นสองล้านหนึ่งแสนเก้าสิบเก้าพันล่ะ
อืม มักบ่เนาะ
โดยได้ล่ะลองเข้ามาจับลองสัมผัสมึงก่อนก็ได้
มักตัวใดล่ะ หืมสีดำ
มักสีดำ
สีดำว่าซั่นเนาะ
โอ้ตัวนี้แหละจะยังแต่สีดำค่ะสีดำแต่จะเป็นตัวนี้ล่ะ ตัวนี้สีดำราคาสองล้านแปดแสนเก้าสิบเก้าพันหับประกันตัวเครื่องหนึ่งปีเลย
อืมเป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็
ตัวนี้ เป็นเงินบาทบ่เดี๋ยวน้องหาให้เด้อ
เสียงดังเนาะ สร้างเพิ่นกำลัง
กำลังกำลังเห็น
ก่อฉากเนาะ
เป็นเงินบาทตัวนี้มีแต่สี่พันสี่ร้อยหกสิบบาท
อืม
โดยหับประกันตัวเครื่องปีหนึ่งเลย อัปโหลดติดตั้งให้ลูกค้าครบหมดเลยโดย
รับประกันนำเนาะ โดยโดย
มีรับประกันให้แสดงบ่เฮ็ดตกบ่เฮ็ดแตก
แม่น
อืมถ้าหน้าจอแตกก็แม่นว่า
บ่เฮ็ดค่ะ ในกรณีแบบว่าเครื่องเป็นเองแหละเราจะรับประกันให้
โอ
แม่น
หนึ่ง้
นี่แต่ว่าบ่ให้ตกน้ำตกพื้นหน้าจอแตกตัวนี้เขาจะหับประกันให้ลูกค้าเลย
โดยโดยเพิ่นรับประกันเก็บไว้เด้อ มันจะมีใบรับประกันเนาะ
แม่นสมมุติน้องเราเอาเมื่อใช้แบบว่าเล่นไปแป๊บเดียวแบตมันบ่ทนเอาเข้ามาหาเรารับ
แม่น
โดยโดย
ประกันให้ปีหนึ่ง
แม่น
อืมเพิ่นมักสีดำว่าซั่นเนาะ
เอาเป็นตัวนี้เลยบ่ล่ะ
เอาเป็นสีดำเลยเนาะ
อ่าเป็น
น้องมาสีดำ
รุ่นใดก็นี่
ตัวนี้ vivo
ตัวนี้เป็น vivo Y
vivo เนาะ
Y สองสอง T
อืม
แม่น ออกมาใหม่เลยตัวนี้
โดยโดย
ได้ความจำหลายพร้อมสเปคก็สูงอีก
อืมโดยโดย
สำนองใส่ค่ะพอดีคันเอาถือร้ายมันจะซ่า
แม่นถ่ายรูปถ่ายหยังก็แจ้ง
โอ้ถือว่าธรรมดาตัวนี้เนาะ
แม่นเอาสำนีค่ะใส่แหน่พอผู้ใหญ่ใส่มันก็
แม่น
แม่นแม่น
แบบว่าบ่ซ่าหลาย
ถ้าว่าราคาสามพันกว่าบาทก็จะบ่ปานใดเนาะ
แม่น
แม่น
ราคาสามพันปลายก็ได้อยู่แต่ว่าลิ้นบ่อยากคักปานใด
สามพันกว่าบาทมีแต่ความจำสามสิบสองกิก
แม่น
โดยโดย
ตัวนี้แหละหกสิบสี่แรมสี่แรมรอมมันก็สูงแน่ตัวนี้ค่ะ
อื ม โดยโดย อ่าสรุปแล้วน้องเอา
ถ่ายรูปถ่ายหยังก็นานเต็ม
น้องเอาสีดำเนาะ
แม่นน้องหมักสีดำเนาะ
เป็นสีดำ
โดยโดย
โอเคค่ะเดี๋ยวสาวสิแถมเป็นหม้อต้มน้ำให้แล้วก็สิแถมเป็นขาตั้งกล้อง
อืมเพิ่นแถม
แถม
แล้วก็เป็นเคสเป็นกันแตกเป็นเบอร์สาว
หลายอย่างเลยน้อง
แม่
แถมให้ครบเลย
โดยโดยโดย
โดย
ยังบ่แถมแต่บัตรเติมเงินเพิ่นละเนาะ <laughs> ถือว่าแถมหลายพี่น้องเอ้ยห้านเพิ่นนี่เนาะมีโปรบ่หรือว่าแนวใด
แถมแต่เบอร์ลงทะเบียนให้เลย แม่นมีโปรโมชั่น
โดยก็เป็นช่วงโปรโมชั่น
โอ้หันนี้ลูกค้ากำลังเข้ามาเลยๆเนาะโดย
เขาจะแถมครบหมดเลย
ได้หยังไง
ให้ทางอาห้านเพิ่นเฮ็ดอ่าอีหยังก่อนนะ
เขาก็ว่าเห็นแล้ว แล้วเขาสิตั้งเฟซตั้ง
คือว่าเห็นแล้ว เรายืนอยู่ห่าง
เมลตั้งหยังให้น้องเลย
โดยให้แม่ค้าเพิ่นตั้งก่อนเนาะแล้วเราจะมาแวะเอาเนาะล่ะ
โดย น้องสิเอาเป็นเบอร์ลังหยังสาวแถม
แม่น
รักหยังน้องล่ะ
ให้ เอาละละเก้า
รักรักหยังก็ได้รักเก้าหั่นแหละเนาะบ้านเฮาใช้กันแม่นบ่
โอเค โดยโดย
สัญญาณจะดีแม่นบ่ล่ะ
แม่นมันสิควบคุมเลยทั่วถึงตัวบ่อนนะมันสิ
แม่น
โดยน้องเพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่ง
สะดวก พี่น้องเอามากว้าว
<laughs> แม่น แม่ค้าก็งามงามพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อเนาะ
อืมขอบใจ
ก็ได้หมักย่องมันเลยเนาะ
บ่ได้หมักย่องเด้
บ่ได้มักย่องบ่
สิแถมมาอีก
งามดีบ่บ่ได้ย่องเนาะเรื่องจริง
โอเค โอ้ยเขินเด้ โอเค
แก้มแดงอะบ่จัก
เดี๋ยวสาวสิตั้งเฟซตั้งหยังให้แหน่เนาะ
แก้มแดงเบิดแล้วเด้ โดยว่าเนาะป้าซักซั่นเฮาก็
ตั้งเฟซตั้งหยังให้เลยเนาะ
ไปรอเบิ่งเสื้อผ้าก่อนเด้อพาน้องเพิ่นไปซื้อ
โดย
โอเคโดยโดยพอดีเขาตั้งเฟซตั้งหยังแล้วเลยกลับมาแวะเอา
เสื้อผ้าก่อน โดยโดย พาน้องเพิ่นเลาะตลาดก่อนพี่น้องเลยเนาะ <laughs> อ้าคือฝนแท้นี่ฝนสิตกบ่นางอันนี้
แม่น
แล้วแล้วตี้ข้าวน้ำเจ้าแล้วเบิดแล้วเนาะข้าวปลูกข้าวพันธุ์เนาะ
แล้วแต่เหิง
อืม <laughs> ได้ขากล้องเพิ่นแถมพี่น้องเอ้ยโอ้ยแน่นคักปานหยังบาด บ่ต้องอันนั้น <laughs> นาง เห็นว่าได้เอ้ยเอ้ยได้ขากล้องเพิ่นแถมค่ะ <laughs> ตอน แถมขากล้องให้เอื้อยเพิ่นว่าซั่นทางน้องเพิ่น กินทั่วไป แต่ละห้านเสื้อผ้า พุ่นแล้วเนาะไกลๆเอาให้น้องเพิ่นเลือกมักตัวใดนั่นล่ะ หืม มักอันใด ใช้มักสีใด บอกเพิ่นเนาะ เจ้าต้องเอาเสื้อแบบ สีนั้นมักบ่ สีนั้นมักบ่เนาะ
สีดำ
สีดำ
แม่น อืม
ต้องเอาตัวยาวๆเพิ่นผู้สูงเนาะ ผู้
โดย
เป็นสิเตี้ยได้พี่น้องร้อยแปดสิบได้ปะจ๊ะ ร้อยเจ็ดสิบ อันนุ่งเบิ่งบ่ ได้บ่คงสีสันบ่จ้าวะ
ต้องมึงก่อน
ลองนะแม่น้อง ยังบ่ถึกใจให้เลือกก่อน ลายลายเสื้อผ้ากันเนาะ นี่ตลาดเซโนพี่น้องเลย <laughs> เรียกว่าสีนั่นบ่นั่งสีมูเจ้าจับอันนี้บ่มักบ่
สี
แม่น มันจะยาวเด้เนาะเนาะ
แล้วก็จะสีดำ
แม่น
เรามักสีดำ
อันไหนอันไหน
<laughs> มักสีดำสีอื่นได้จ้ะบ่มักบ่เนาะ ไปไปเบิ่งทั้งพี่จ้ะหลีกแค่ ตัวเท่าไรฮะ
แล้วมาทำจริงไหม สองแสนแปดแต่มันมีนวมทางในค่ะ
สองแสนแปดมักบ่
รุ่นอายุราคา
อืม เบิ่งหานะเอามาเบิ่งดูเป็นมักบ่บัด ถึกใจอยู่บ่บัดนี้เนาะ หันหน้ามาพี่ หันหน้ามาพี่ อืม แล้วเอ้าคือเขินเนาะละสูงเนาะ
สูงเอาแบบนี้แหละ
หืม อันอันนี้แบบ ต่ำบ่มีเลยบ่
เป็นเด็กกลาง
อืมสั่นเนาะ บ่ได้เนาะล่ะ ตัวนี้ได้สาคือจังหวะยาวแท้มาเบิ่งดู
เราจะลงเสียงเลยนะ
<laughs> ได้เสือหนึ่งตัวแล้วราคาเท่าไหร่สองแสน ห้าสิบพันกี่เปอร์เซ็นต์ป้าตัวเสือกันหนาวกับแพงเนาะนางเนาะ นี่ไหม
แม่น
แต่ว่าเจ้าแบบว่าตัวที่ว่าราคาลดแบบเพิ่นอันนั้นเด้ นุ่งบ่ได้ สั่นเนาะ น้องเป็นคนสูงพี่น้องเอ้ยเนาะนี่นี่แหละสูงกัน <laughs> สูงก็สูงเกิน เตี้ยก็เตี้ยเกินอันใดก็บ่ดี หาเราซื้อเสื้อผ้าเมื่อให้เจ้าสิซื้อเสื้อผ้าเมื่อให้ไผ ให้น้องบ่
ซื้อเมื่อใส่เอง
โอ้ซื้อซะเอง อย่าว่าให้เอื้อยให้น้องก็แล้วแต่เจ้าเอื้อยจะจ่ายให้ <laughs> ป้าตลาดสิปิดได้นางให้เฝ้าไปเลยไปยัง เดี๋ยวเพิ่นปิดป้าเฮาได้ <laughs> ที่แน่ๆก็ได้แล้วตัวหนึ่งผมว่าเนาะสุดกีฬาเด้แค่สิซื้อก็ซื้อ เลาะตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศก็เข้าท่าอยู่ได้เพิ่นน่ะไปเลือกนะแม่น้อง
มาได้มาซื้อหยังฮะ
ไปไปซื้อน้ำเอื้อยเพิ่นไปเข้าไปเบิ่งไป
ทอดบ่
จักสิซื้อหยังเอื้อยพาเพิ่นมาเลาะเบิ่ง
จ้ามาเบิ่งเสือซ่อนนี่ก็สุดกีฬา ใส่แขนยาวนะ ได้ยัง กีฬาอยู่เสือแขนยาวเสือซ่อน เบิ่งนี่เราบ่
ซื้อให้หลานหน่อยนะวะอืม งามในเท่าได
ต้นอาหารสิหา
ห้าสิบเนาะ
จ้าได้อยู่
<laughs> บ่ฮอดฮอดร้อยเนาะ
เออบ่ค่อยร้อย
แต่ว่าก็ถือว่าแพงอยู่บ้านเฮาเนาะ เงินตั้งห้าสิบหกสิบว่าซั่น
ร้อยบาทที่เรียนเอาก็บ่แพง
แม่น <laughs> ห้าหมื่นว่าติ
แม่หาหมื่น
<laughs>
เป็นฟังเพิ่นก็ตกใจแล้ว
เพิ่นฟังเพิ่นก็ตกใจแล้วเนาะ
แต่สอนบ่เอามานะ
ใจไปไปรออีกเพิ่นสิเอาอิหยังอีกเด้บัด เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ได้หลายอย่าง เงินพันเกือบเบิดบ่นะ
แม่น
<laughs> เบิดสี่แสนกว่า ยังเก็บไว้ใช้อีกเนาะ ซื้อกับข้าวกับน้ำ แล้วล่ะบ่โทรศัพท์เฮาเนาะ หันปักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะอยากได้อิหยังมีครบเบิด เด้อแล้วล่ะบ่
กำลังแล้วได้ยังเหน่ไปหลอกตลาด
โอ้ยเพิ่นได้อ่าเสื้อกันหนาว
ใช่ใช่
ราคาสองแสนเจ็ดสิบพันต่อได้สองแสนหาเนาะเพิ่นสูงอะนะก็เลยนุ่งยาก
กับเผือกมันแพง
แม่นคันซ้ำตัวเอ้ยนี่เกินตั้งยังเลยเพิ่น
กับเผือกมันแพงแน่
แม่นเครื่องแพง
แม่ซื้อซื้อเอาตัวมันดีใส่ได้หลาย
โดยโดย ปะ
สองสามปีคือตัวหนึ่ง
แม่นแม่นเอาตัวดีๆเนาะไม่ตามราคาเด้ โดยคือโทรศัพท์มันน่ะเนาะแบบ
เอาตัวพอดี
แม่นแม่น
ร้ายมันกับบ่ค่ะ
เขาก็มาเอาโทรศัพท์เสียงดังๆเนาะทางทางเอ็นแล้วเรียบร้อยเนาะ ว่าน้องหลานแล้วเลย อืมใส่งานได้เลยเปิดเบิ่งด้วยค่ะ เปิดเบิ่งด้วยล่ะ เปิดเบิ่งด้วยล่ะ ใส่ได้เลย ยังเอาเบิ่งเบิ่งอายอายน้องเพิ่นอาย เลยเลยไปโอเคเนาะ เออก็มกก็แก่หลายเด้อหิวเอาลูกล่ะ เออขอบคุณมากกันเด้อสบายดี